สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเราค่ะ พระบ้านเหมามาราคาถูกๆนะคะ วันนี้เราก็เจอกันใน EP ที่ 78 แล้วค่ะ ค่ะ 78 วันนี้นะคะ เราก็มีราคาพิเศษให้อีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ที่อยู่กับช่องของเรามานานขนาดนี้นะคะ หลายๆคนก็อยู่มาตั้งแต่ EP แรกเลยนะคะ แล้วก็มาเป็นลูกค้าประจำให้กับแม่ค้า ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ราคาพิเศษเลยนะคะ ทุกองค์ตรงนี้นะคะ 250 บาททุกองค์เลยนะคะ วันนี้นะคะปิดเป็นหมายเลขมานะ 250 บาททุกองค์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องเราก็ยังมีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะคะ ใครที่สะดวกโอนเราก็ยังลดให้อยู่นะสำหรับ EP นี้เราก็ยังมีส่วนลดเหมือนเดิมค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ก่อนจะปิดพระก็แอดไลน์มาก่อนก็ได้นะคะ พระฟ้า 123 นะคะ แม่ค้าติดไว้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมดูนะคะ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0843622490 นะคะ เดี๋ยวเราดูพระกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ 250 บาททุกองค์นะคะหมายเลขแรกเป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จที่มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ 250 บาทนะ ท่านใดที่สะดวกโอนเราก็ยังลดให้อีกนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ท่านใดปิดครบ 1,000 เดี๋ยวเรามีของแถมให้ด้วยนะหมายเลข1นะคะ อันนี้ต่อไปหมายเลข2ค่ะ หมายเลข2ก็เป็นสมเด็จนะคะ ใส่กรอบมาแล้วนะคะ กรอบสีเงินแบบนี้ค่ะ หน้ากรอบเป็นเจาะรูน้อยๆแบบนี้นะคะ 250 บาททุกองค์นะคะ วันนี้นะคะเราคืนกำไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้ว เราก็เลย มาลดราคาพิเศษให้นะคะ หมายเลข2นะคะ สมเด็จหมายเลข2นะคะ หมายเลข2นะ วันนี้ปิดมาเป็นหมายเลขนะคะ บอกหมายเลขมาได้เลยนะคะ สมเด็จหมายเลข3ค่ะ องค์นี้หมายเลข3ค่ะ ราคาไม่ต้องถามนะคะ วันนี้ 250 บาททุกองค์ค่ะใครกดปิดครบ 1,000 เดี๋ยวเรามีของแถมให้นะนี่นะคะ สมเด็จอันนี้หมายเลข3ค่ะ หมายเลข4ค่ะ หมายเลข4ก็เป็นสมเด็จนะคะ หมายเลข4ก็เป็นสมเด็จนะคะ วันนี้ปิดเป็นหมายเลขนะคะมีราคาเดียวค่ะ250 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกองค์250 บาทนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ หมายเลข5ค่ะ สมเด็จหมายเลข5ค่ะ หมายเลข5นะคะ สมเด็จหมายเลข5ค่ะ บอกหมายเลขมานะคะ วันนี้ใครจะปิดองค์ไหนให้บอกหมายเลขนะคะ250ทุกองค์นะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข6นะคะ หมายเลข7ค่ะ หมายเลข7ก็เป็นพระเนื้อผงนะคะ ใส่กรอบแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ หมายเลข7ค่ะ องค์ต่อไปเลยนะคะ หมายเลข8ค่ะ พระเนื้อผงเก่าๆเลยนะคะ พระเนื้อผงเก่าๆค่ะ หมายเลข8นะคะ หมายเลข8ค่ะ วันนี้ให้ปิดเป็นหมายเลขนะ ท่านใดที่จะปิดพระ หมายเลข9ค่ะ องค์นี้เก่ามากๆ ท่านใดที่ชอบสะสมพระเก่าๆนะคะ ก็ ดูได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข9นะคะอันนี้หมายเลข9ค่ะ อย่าลืมนะคะเราก็ยังมีบริการเก็บปลายทางนะคะบวกเพิ่ม50นะท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะเราก็บวกเพิ่ม50 บาทเท่านั้นนะคะก็รับพระสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ขออภัยไหมคะวางเอียงไปนิดนึง ต่อไปนะคะหมายเลข10ค่ะ หมายเลข10นะ นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านล่างเขียนว่าขุนช้างนะคะ หมายเลข10ค่ะ องค์ต่อไปค่ะ เป็นนางพญาเนื้อเก่าๆนะคะ เก่ามากๆค่ะองค์นี้ หมายเลข11นะคะ นางพญาหมายเลข11ค่ะ250 บาททุกองค์นะคะท่านใดที่ สะดวกโอนเราก็ยังมีส่วนลดให้นะส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกโอนค่ะก็ยังมีเก็บปลายทางให้อยู่นะคะ อันนี้แม่ค้าจัดพระเอียงๆยังไงไม่แน่ใจ องต่อไปเลยนะคะเป็นพระเนื้อดินเก่าๆเหมือนเดิมค่ะ เล่มพลาสติกแบบนี้นะคะ หมายเลข12นะคะนี่หมายเลข12ค่ะ หมายเลข12ค่ะ พระเนื้อดินเก่าๆหมายเลข12นะคะ250 บาททุกองค์นะ วันนี้หมายเลข13เป็นสมเด็จพิมพ์เล็กนะคะ เลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์เล็กนะคะ หมายเลข13ค่ะ แคปภาพหน้าจอได้นะคะ ใครจะปิดหมายเลขไหนนะคะ แคปภาพหน้าจอมานะคะ แล้วก็บอกหมายเลขนะสำหรับ EP นี้นะคะ250 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆเหมือนกันนะคะ หมายเลข14ค่ะ หมายเลข14นะคะ อันนี้หมายเลข14ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ส่งรูปให้แม่ค้า แอดไลน์มาได้นะคะ วันนี้แม่ค้าลืมเอามาแปะนะคะ ID ไลน์พระฟ้า123นะคะ หมายเลข14นะคะ หมายเลข15ค่ะ มันก็เป็นเนื้อดินนะคะ เรียนพร้อมใช้งานองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข15ค่ะ15ค่ะ องค์ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทวดเนื้อผงนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หมายเลข16ค่ะ หมายเลข16นะคะ ทุกองค์250 บาทนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ250 บาทค่ะ หมายเลข17ค่ะ17เป็นพระรอดนะคะ หมายเลข17ค่ะ องค์ต่อไปค่ะ หมายเลข18ค่ะ วันนี้พิจารณาเอาเองนะคะ แม่ค้าบาง องค์แม่ค้าก็ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อไม่ทราบอะไรเลย ก็พิจารณาดูกันเอาเองนะคะ หมายเลข18ค่ะ แคปภาพหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะปิดองค์ไหนนะคะ250 บาททุกองค์นะคะ250 บาททุกองค์ค่ะ หมายเลข19ค่ะ นี่เป็น น่าจะเป็นเนื้อโลหะนะคะ เก่าโบราณเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ พอดีมัน กรอบเขากรอบเก่านิดนึง หมายเลข19ค่ะ หมายเลข19หมายเลข20ค่ะ วันนี้พิจารณาดูเอาเองนะคะ ชอบก็ปิดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ราคา250 บาททุกองค์ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ เราก็จะมีราคาแบบนี้มาลดให้ลูกค้าบ่อยๆนะ สำหรับ EP นี้คือเก่าจริงนะคะ มันหมายเลข20นะคะ หลายๆท่านอาจจะชอบพระที่ไม่รู้จักที่อะไรแบบนี้ค่ะ หลายคนก็บอก ประมาณนั้นนะคะ 21 ค่ะ 21 นะคะ วันนี้แม่ค้าตั้งใจเอาพระแบบไม่รู้จักที่ไม่รู้จักเนื้อไม่รู้จัก อะไรมาเลยนะคะ วันนี้ตั้งใจมากๆนะคะ หมายเลข21 ค่ะ 22 ค่ะ หมายเลข22 ค่ะ เดี๋ยวนะคะ250 บาททุกองค์นะคะ 250 บาททุกองค์ค่ะ EP นี้นะคะ นี่เป็นเนื้อชินนะคะ หมายเลข22 ค่ะ องค์ต่อไปเลยค่ะ หมายเลข23 ค่ะ หมายเลข23 ปางลีลานะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ วันนี้ดูกันเอาเองนะคะ นี่หมายเลข23 ค่ะ ถูกใจองค์ไหนก็ปิดนะคะ ไม่ถูกใจผ่านได้ค่ะ 24 ค่ะ เป็นพระยอดธงเก่าๆเลยค่ะ เก่าๆรุ่นเจ้าคุณปู่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับองค์นี้ เนื้อเก่ามากๆนะคะ250 นะคะ หมายเลข24 ค่ะ แคปภาพหน้าจอบอก EP มาได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ 250 บาททุกองค์นะคะ ท่านใดสะดวกโอนเราก็ยังลดให้อยู่นะ25 ค่ะ 25 เป็นพระนาคปกนะคะ 25ค่ะ หมายเลข25ค่ะอันนี้ องค์ต่อไปหมายเลข26ค่ะ ดูกันเอาเองตัดสินใจเอาเองนะคะ ชอบพระถูกใจราคาแล้วก็ปิดนะจ๊ะ อันนี้ใส่ตลับแบบนี้นะคะ หมายเลข26ค่ะ แม่ค้าอาจจะไม่รู้จักแต่หลายท่านอาจจะรู้จักนะคะพระที่แม่ค้ามาวันนี้ หมายเลข26นะคะ องค์สุดท้ายของเราวันนี้ หลักขิกนะคะ พิจารณาดูเอานะคะ ถูกใจแล้วค่อยปิดนะคะ ไม่ถูกใจไม่เป็นไรค่ะ250 บาทเท่านั้นนะคะ หลักขิกนะคะ หมายเลข27ค่ะ หมายเลข27นะคะ องค์สุดท้ายของเราวันนี้ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่วนท่านใดสะดวกโอนเราก็ยังมีส่วนลดให้นะ ถึงจะ250ในวันนี้ก็เถอะนะคะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ แค่27 องค์แค่นี้นะคะ ราคาพิเศษในวันนี้นะคะ250ค่ะ แต่ EP หน้าจะมีพระสวยๆอีกนะคะ ยังไงก็ ปิด EP นี้กันเยอะๆนะคะ250 บาทเท่านั้นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปช่องของเราค่ะ สุดท้ายก็ฝากไว้นะคะสำหรับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องของเรานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจถูกแชร์ กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ พระบ้านเหมามาราคาถูกๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ